สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่อุ๊ก็จะวาดแพนเค้กนะคะ เป็นรูปเจ้าแมวตัวอ้วน Garfield นะคะ ให้น้องๆดูนะคะ Garfield นะคะ ตัวนี้เป็นแมวตัวอ้วนที่พี่อุ๊เนี่ยเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่อุ๊ก็ดูการ์ตูนเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็ก แต่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นการ์ตูนเรื่องสั้นนะคะ ที่เขียนโดยคนที่ชื่อว่าจิมเดวิสนะคะ ตัวละครนำในเรื่องเนี่ยก็คือเจ้าแมวอ้วน Garfield แล้วก็เจ้าหมาน้อยโอดี้นะคะ แต่น้องๆอาจจะรู้จักกันแต่ Garfield เหมือนพี่อูใช่ไหมคะ แล้วก็หนุ่มผู้เป็นเจ้าของ Garfield แล้วก็โอดี้นะคะ ก็คือจอห์นอาร์บัคเคิลนะคะ ในปี 2006 นะคะ การ์ตูนช่องเรื่อง Garfield นะคะ เขาถูกตีพิมพ์เป็นหนังสือนะคะ กว่า 2,570 ฉบับทั่วโลกนะคะ หนังสือ Guinness Book เนี่ยเขาบันทึกไว้เลยนะคะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนช่องที่ได้รับการตีพิมพ์มากที่สุดในโลกเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ความสำเร็จของ Garfield นะคะ ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในหนังสือพิมพ์นะคะ Garfield เนี่ยก็ยังปรากฏในรูปแบบการ์ตูน comic การ์ตูนแอนิเมชัน ภาพยนตร์ แล้วก็สินค้าอื่นๆอีกมากมายนะคะ ถือเป็นการ์ตูนที่ประสบความสำเร็จมากๆ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีแบบว่าถุงผ้าหรือว่าแก้วน้ำหรือว่าของเล่นต่างๆที่เป็น Garfield ก็ยังฮิตอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะ น้องๆคิดดูว่ากี่ปีมาแล้วตั้งแต่คศ 2006 อ่ะ ปีนี้ 2022 แล้วใช่ไหมคะ โอ้โห นานมากแล้ว 10 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วรู้ไหมคะว่าจิมเดวิสนะคะ ผู้ให้กำเนิดเจ้าแมวเหมียวอ้วน Garfield เนี่ย เขาได้นำชื่อของ Garfield เนี่ยมาจากปู่ของเขานั่นเองนะคะ ที่ชื่อว่าเจมส์ Garfield เดวิสนะคะ ซึ่งชื่อของปู่นะคะ ก็ได้ตั้งชื่อตามชื่อของอดีตประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ชื่อว่าเจมส์ Garfield นั่นเอง ว้าว ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ไม่มาอ่านเนี่ยก็ไม่รู้จริงๆนะคะ คราวนี้นะคะเรามาคุยกันเรื่อง เอกลักษณ์ของเจ้าแมวการ์ฟีลด์นะคะ เราเห็นเป็นแมวตัวอ้วนนะคะที่ชอบทำตาเจ้าเล่ห์นะคะ เจ้าแมวตัวอ้วนตัวนี้นะคะ เป็นแมวอ้วนพันธุ์อังกฤษขนสั้นนะคะ สีส้มนะคะ มีลายสีดำนะคะ แล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ดูจะมีความมั่นใจในตัวเองมากเลยนะคะ แล้วก็มีนิสัยขวางโลกนะคะ แต่ขี้เกียจเป็นที่สุดนะคะ สิ่งที่มันชอบที่สุดก็คือการนอนแล้วก็การกินนะคะ มีน้องๆคนไหนชอบทำแบบการ์ฟีลด์มั้งคะ นอนแล้วก็กินนะคะ และของที่การ์ฟีลด์ชอบใครเดาได้บ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะคะ ก็คือลาซานญ่านั่นเองนะคะ เป็นของโปรดที่สุดของการ์ฟีลด์นะคะ แล้วก็มันก็ชอบดูทีวีแมวดูทีวีด้วยนะ แล้วก็ชอบแกล้งจอนนะคะ ผู้เป็นเจ้าของ แล้วก็โอดี้นะคะ เจ้าหมาน้อยคู่กัดของมันนั่นเองนะคะ และมันยังชอบทรมานบุรุษไปรษณีย์เล่น โอ้โห อันนี้พี่อูก็ลืมไปแล้วนะฉากที่มันชอบแกล้งบุรุษไปรษณีย์นะคะ และชอบทุบแมงมุม อุ้ย แมวการ์ฟีลด์นี่แสบจริงๆนะคะ อาหารว่างของมันคือนกขมิ้น และนกส่วนใหญ่ที่ขนาดพอคำ โอ้โห มันปฏิเสธที่จะจับหนู แต่เป็นชอบเป็นเพื่อนกับหนูนะคะ แม้ดูว่ามันจะชอบกินไปทุกอย่างนะคะ แต่สิ่งที่มันเกลียดมากที่สุดคือผักโขมและลูกเกดนะคะ มีน้องคนไหนไม่ชอบทานผักมั่ง ถ้าน้องทานผักนะคะ น้องก็จะไม่มีพุงป่องเหมือนเจ้าแมวการ์ฟีลด์นะคะ ผักมีประโยชน์นะคะ ทานบ่อยๆดีมากนะคะ แต่ส่วนที่ดีที่สุดของมันก็คือ มันเป็นคนรักครอบครัวนั่นเองนะคะ แล้วก็รักเจ้านาย แล้วก็โอดี้มากนะคะ ถึงแม้จะกัดกันบ่อยแค่ไหนก็ตามนะคะ ตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าการ์ฟีลด์เนี่ยเกิดในวันที่ 19 มิถุนายนนะคะ 1978 นะคะ ก็ถือว่าเป็นวันปรากฏตัววันแรกของการ์ฟีลด์นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นวันเกิดของเขาไปในตัวนะคะ นี่พี่อูก็วาดการ์ฟีลด์เสร็จพอดีเลยนะคะ แป้งสุก1รอบก็ระบายทับด้วยแป้งแพนเค้กอีก1รอบนะคะ คือบอกเลยว่าวาดไปก็สนุกไปนะคะ จริงๆเคยวาดมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะคะ ตอนนั้นก็ยังวาดไม่ค่อยเก่งมากนะคะ พี่อูเริ่มวาดแพนเค้กมาเกือบ3ปีแล้วนะคะ นี่ก็เป็นการวาดอีก1ครั้งนะคะ ในรายละเอียดที่มากขึ้น เดี๋ยวนี้แบบเซียนแล้วนะจ๊ะ กลับด้านมาประทับใจการวาดของตัวเองมากจริงๆนะคะ ใช้สีไม่เยอะแต่ลวดลายน่ารักนะคะ หวังว่าน้องๆจะชื่นชอบแล้วก็สนุกกับประวัติของการ์ฟีลด์ด้วยกันนะ
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อูนะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อูกันด้วยนะคะ พี่อูมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อูนะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อูมีเป็นไฟล์ PDF แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ